มาฟังความเห็นจากนักวิชาการกันบ้างนะครับอาจารย์ปริญญาให้ความเห็นว่าไม่ใช่แค่ความไม่ไว้วางใจแต่พบความผิดปกติทั้งเรื่องของใบนับคะแนนที่มันถูกทิ้ง ผนึกหีบไม่เป็นไปตามระเบียบ อย่างนี้มันมองว่ามันมีหลักฐานที่มันชัดเจน จริงๆก็ควรจะสั่งให้นับคะแนนใหม่ได้เลยนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลหรือว่าอาจารย์ปริญญานะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้ความเห็นกรณีประชาชนจำนวนมากไปรวมตัวสังเกตการความผิดปกติของหน่วยเลือกตั้งในชลบุรี ว่าสถานการณ์ดังกล่าวไม่ใช่แค่ความไม่เชื่อมั่นหรือไม่ไว้วางใจต่อกระบวนการเลือกตั้งเท่านั้นแต่เป็นกรณีที่ประชาชน พบหลักฐานชัดเจนว่ามันมีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะการพบใบนับคะแนนของหน่วยเลือกตั้งที่ถูกทิ้งในถังขยะ รวมถึงกรณีการผนึกหีบบัตรเลือกตั้งโดยไม่ใช้เคเบิลไทและตราผนึกของกกต.ตามระเบียบแต่กลับไปใช้เชือกฟางซึ่งสามารถตัดและมัดใหม่ได้ง่ายทำให้เกิดข้อสงสัยว่าหีบบัตรอาจถูกเปิดมาก่อนแล้วและหากเป็นเช่นนั้นการนับคะแนนใหม่เพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอเนื่องจากอาจไม่ใช่แค่ความผิดพลาดในการนับคะแนนแต่เป็นปัญหาที่กระทบต่อความสุจริตและเที่ยงธรรมของกระบวนการเลือกตั้ง อาจารย์ปริญญาบอกว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กำหนดให้กกต.มีอำนาจสั่งให้นับคะแนนใหม่หรือสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้หากมีหลักฐานอันเชื่อได้ว่ามีการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตหรือไม่เที่ยงธรรมหรือนับคะแนนผิด โดยอำนาจดังกล่าวสามารถใช้ได้ทั้งในระดับหน่วยหรือทั้งเขตเลือกตั้ง ทั้งนี้หากเป็นเพียงข้อสงสัยที่ไม่มีหลักฐานอาจยังพอเข้าใจได้แต่กรณีประชาชนไปเจอหลักฐานที่ชัดเจนจนต้องออกมานอนเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้ง กกต.ไม่อาจนิ่งเฉยต่อข้อเรียกร้องดังกล่าวได้ อาจารย์ยังชี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่การไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเพราะโดยทั่วไปประชาชนไทยยอมรับผลการเลือกตั้งมาโดยตลอดแต่กรณีนี้เป็นความกังวลการเลือกตั้งอาจไม่เป็นธรรมและมีหลักฐานรองรับอย่างเป็นรูปธรรม โดยประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ใครชนะหรือแพ้แต่ต้องทำให้ผลการเลือกตั้งสะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชน อาจารย์ปริญญาบอกว่าหากมีการปิดหีบและรายงานผลคะแนนมายังกกต.แล้วการนับคะแนนใหม่จำเป็นต้องมีมติจากที่ประชุมกกต.เนื่องจากเป็นกระบวนการที่สิ้นสุดในระดับเขตเลือกตั้งแล้ว อย่างไรก็ตามในกรณีการนับใหม่เฉพาะบางหน่วยหรือบางหีบ อำนาจในการดำเนินการสามารถทำได้ในระดับฝ่ายบริหารของสำนักงานกกต.พร้อมย้ำว่าไม่ควรปล่อยให้ประชาชนต้องออกมานอนเฝ้าคูหาเลือกตั้งด้วยตัวเองและหากกกต.ไม่เร่งตอบสนองต่อปัญหาบนพื้นฐานของหลักฐานอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่เนื่องจากความผิดปกติดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชลบุรีแห่งเดียวแต่ยังพบในหลายพื้นที่
ไม่ควรให้ประชาชนเขาต้องมานอนเฝ้าคูหานะครับผมคิดว่าถ้ากกถ้าพูดแรงนิดนึงนะครับถ้ากกตท่านออกมาจากห้องแอร์ มารู้รู้ร้อนรู้หนาวกับประชาชนที่ก็นอนเฝ้าหีบเลือกตั้งบ้างจะเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับคนเขาไม่ได้อยากจะมานอนเฝ้าหีบเลือกตั้งให้มันลำบากนะ คือถ้าเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขา เรียกร้องให้นับคะแนนใหม่เนี่ยผมว่าความจริงมันจบตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับหรือตอนเช้าเนี่ยก็ต้องจบแล้ว คือผมสันนิษฐานว่านะอันที่หนึ่งคืออาจจะมีประเด็น หลายเรื่องหรือหลายที่หรือสองเนี่ยอาจจะมีใครบางคนนะครับในคณะกรรมการ นะครับ หรือจากสำนักเลขาก็ไม่ทราบได้ที่ให้ความเห็นในทิศทางที่ว่า ถ้ายอมที่หนึ่งต้องยอมทุกที่ทีนี้ผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นไปตามหลักฐาน ถ้าเรื่องไหนหลักฐานมี นะครับว่าการเลือกตั้งนะครับเป็นไปโดยไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมหรือมีการนับคะแนนผิดต้องนับใหม่ก็ว่าไปสิครับเพราะถ้าหากว่ากกตนิ่งเฉยนะครับไม่ยอมให้มีการนับใหม่ผมว่ามันเรื่องมันใหญ่แน่
อาจารย์ปริญญายังกล่าวถึงกรณีจำนวนบัตรเสียในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่พบว่ามีบัตรเสียรวมกันเกือบสามล้านใบทั้งในระบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อซึ่งตั้งคำถามว่าจำนวนดังกล่าวเป็นบัตรเสียจริงทั้งหมดหรือเปล่า ชี้ว่ามีรายงานและคลิปจากประชาชนจำนวนมากสะท้อนว่าเพียงกากบาทล้ำเส้นเล็กน้อยก็โดนนับว่าเป็นบัตรเสียแล้วทั้งที่ยังสามารถระบุเจตนาของผู้เลือกได้อย่างชัดเจนอีกทั้งในหลายกรณีสามารถทราบได้ว่าประชาชนเลือกผู้สมัครหรือพรรคใดแต่กลับถูกนับเป็นบัตรเสียทั้งหมดซึ่งถือเป็นการนับคะแนนผิดเนื่องจากบัตรที่ไม่ควรเป็นบัตรเสียถูกนับเป็นบัตรเสีย และตามกฎหมายแล้วการนับคะแนนผิดเป็นเหตุให้สามารถเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ได้พร้อมย้ำว่าไม่เชื่อว่าประชาชนจะลงคะแนนผิดพลาดมากเกือบถึงสามล้านใบ ส่วนกรณีที่จำนวนบัตรดีไม่สอดคล้องกับคะแนนของบางพรรค อาจารย์อธิบายว่าหากเป็นการกระทำที่ผิดจากระเบียบของกกตอย่างชัดเจนอย่างเช่นไม่ปฏิบัติตามคำสั่งให้ผนึกหีบด้วยเคเบิลไทหรือการจดบันทึกคะแนนคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเช่นนับได้สองร้อยสิบแต่บันทึกเพียงหนึ่งร้อยสิบคะแนน หากเป็นการกระทำโดยไม่มีเจตนาเพื่อเอื้อประโยชน์หรือกลั่นแกล้งผู้สมัครรายใดอาจเข้าข่ายความผิดประมาทเลินเล่อหรือความผิดทางวินัยของเจ้าหน้าที่ แต่หากปรากฏพฤติการชัดว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาเพื่อช่วยเหลือหรือทำให้ผู้สมัครรายใดรายหนึ่งเสียหายจะเข้าข่ายความผิดบนมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อาจารย์ยังเน้นย้ำว่าหากเกิดการกระทำผิดในลักษณะนี้ประชาชนไม่ควรนิ่งเฉยเนื่องจากปัญหาการบิดเบือนผลการเลือกตั้งเป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งกว่าการซื้อเสียงเพราะการเลือกตั้งเป็นเสรีภาพของประชาชนที่สิ้นสุดลงที่บัตรเลือกตั้ง หากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหรือกกต.เพิกเฉยไม่ดำเนินการตรวจสอบหรือเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดย่อมสะท้อนว่าปัญหาอาจไม่ได้จำกัดอยู่เพียงระดับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเท่านั้น แต่ยังอาจลุกลามไปถึงระดับผู้บริหารและคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งคณะ พร้อมระบุว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ยังพบความผิดปกติในหลายประเด็นที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนซึ่งบางกรณีสร้างความกังวลอย่างยิ่งต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการเลือกตั้งโดยรวมฮะ
อืม